แม้ไม่ได้เป็นดอกกุหลาบหอม ก็จงยอมเป็นเพียงลดาขาว แม้ไม่ได้เป็นจันทร์อันสกาว จงเป็นดาวดวงแจ่มอแรมตา แม้ไม่ได้เป็นหงส์ทนงศักดิ์ ก็จงรักเป็นโนรีที่หรรษา แม้ไม่ได้เป็นแม่น้ำคงคา ก็จงเป็นธาราที่ไหลเย็น แม้ไม่ได้เป็นมหาหิมาลัย จงพอใจจอมปลวกที่แลเห็น แม้มิได้เป็นวันพระจันทร์เพ็ญ ก็จงเป็นวันแรมอันแจ่มจาง แม้ไม่ได้เป็นต้นสนระหง จงเป็นพงอ้อสะบัดไม่ขัดขวาง แม้ไม่ได้เป็นนุชสุดสะอาง จงเป็นนางที่มิใช่ไร้ความดี อันจะเป็นอะไรนั้นไม่แปลก ย่อมผิดแผกดีงามตามวิถี ประกอบกิจบำเพ็ญให้เป็นดี สมกับที่ตนเป็นเช่นนั้นเทอญ